เฮ้ยสุดยอดเลย กับหนูนาบอกเลย
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแม่ละมาดแล้วนะคะ เฮ้ ทีมงานเตรียมตัวอยู่ข้างหลังแล้วก็ฝนตกต้อนรับเราอีกแล้วค่ะ
ก็หามาเยอะอยู่นะ ไหนบอกพี่บอกว่าเบาไง
เอาตู้เย็นมา
พี่ไปด้วยป่ะ
ตอนนี้เวลา 9:30 นะคะ เรากำลังจะออกเดินทางไปยัง ยอดดอยของเราในวันนี้นะคะ บรรยากาศก็จะ ไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ แต่สวยนะ สวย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  เดินมาได้แบบ ยังไม่ถึง 200 เมตรเลยนะคะ ก็ ฝนตกแล้ว คือที่เนี่ยนอกจากจะชันแล้วนะคะ ชันขึ้นชันลง ทางเราก็จะเดินเป็นแบบ อย่างเงี้ย ริมริมผาหน่อย แล้ววันนี้ดันฝนตกจ้าเธอ พอฝนตกปุ๊บมันก็ลื่นไง <laughs> ฉะนั้นรองเท้าเดินป่าก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่เราควรจะต้องเลือกดีๆเนาะ พี่ก็ หาเห็ดไปหาเห็ดเร็วคนนำทางหาเห็ด
หาเห็ดอีกแล้วเหรอโอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะ
เอาไปเอาไปเอาไป
เฮ้ยสุดยอดเลย กับหนูนาบอกเลย
ตรงนี้เรา เดินมาเป็นทางลาดนะคะ จริงๆถ้าไม่มีหมอกฟุ้งๆนะเราจะมองเห็นแบบ วิวเขา ตรงบริเวณนี้ที่เราเดินนะคะ ก็จะเป็น ดงน้องทากุแล้วนะ และแล้วเราก็มาถึงยอดแล้วค่ะ
เนี่ยหนูเรากางเต็นท์กันตรงนี้เหรอ
ใช่ตรงนี้แหละ เนี่ยขึ้นไปตรงนู้นก็ได้ เพราะว่าตรงนี้มัน slope เกิน
ใช่
ใช่ต้องไปตรงนู้น เราจะมากางกองกลางกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้อาจจะมีต้นไม้เยอะหน่อยเนาะมันมีเพื่อนที่เอาเปมาด้วยนะคะ เดี๋ยวมา โอเปตรงนี้แหละ ตอนนี้ก็ กาง tarp เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกินข้าวเที่ยงกันเพราะว่า เรามาถึงนี่ประมาณ เที่ยงมั้ง เมนูที่เอามา ตอน
รอพวกคนไปเก็บผัก
มีหลายคนหลงทาง
ตอนหลงทาง มันกินได้นะ
กินได้สิ
หนูนา confirm
เอ๊ะหนูนา confirm
อย่าไม่ confirm
เช็ดตัวนิดนึง เปลี่ยนชุดแล้ว
ไม่ดิ
เคยเห็นร่มเล็กๆไหมที่เขาแบบพับเหลือเล็กๆด้วย
พี่กูไปแล้วติดพี่กู
ติดไฟพอดี
เขินจวก เดี๋ยวผัดให้กินอย่างเดียวนะวะ เออ
ถ่ายอันนั้นอยู่
ถ้าได้แกงไหนก็จะต้องตัด
อืม
แล้วเราจะเอาอะไร เอานี่มา อันนี้
ใส่อีกบอใส่น้ำบอใส่น้ำอีก
ตามมาตาม
เฮ้ยใช้อะไรตาม
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
<laughs>
อร่อยมาก
ก็ดีนะ
เทสดี
เนี่ย
หนุ่มเทสดีเหรอ
ขนมเดียวดีเออ
โอ้โหกล้อง เคยไม่เราเคยแต่รวมคนอื่นนะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ กับบรรยากาศที่ฝนตกทั้งคืนเลย และตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะ จบกันความฝันจะเห็นทะเลหมอกของเรา ตอนนี้เวลา 6:15 นะคะ เดี๋ยวเราต้องเก็บของเตรียมไปกินข้าวละ สภาพแคมป์กลางของเรานะคะ
โดนโจมตี
<laughs> เพราะว่าเมื่อคืนนี้
โดนโจมตีทั้งคืน
ฝนตกทั้งคืน
มาหมด
แล้วว่าบรรยากาศ
ไม่ต้องคาดหวังว่าอะไรจะแห้ง
<laughs>
กางเกงในยังไม่แห้งเลย
บรรยากาศโดยรอบ <laughs> ตอนนี้ก็คือ คล้ายๆผู้ประสบภัย เดี๋ยวทำกับข้าวกันก่อนนะคะ
โอ้โหตื่นมานี่
วันนี้ก็จะเป็นเมนูข้าวต้มนะคะ กุนเชียงทอด แล้วก็ยำไข่เค็มนะคะ แล้วก็ผักกาดดองค่ะ เมนูง่ายๆก่อนที่เราจะเดินทางกลับลงไปยังข้างล่างนะคะ
ซับซ้อนซับซ้อน ตาม
หั่นมะนาวให้หน่อย
เสิร์ฟ ค่อยๆให้ความร้อนเลือกรอบ
แก
มันไม่มีน้ำแล้วมันก็เลย
นี่คือ
ผมว่าน่าจะส่งไปวิจัยว่ะพี่บัตรว่ามัน
ปวก โอ้ my god ทุกคนคะเราโดน
มันสุกอยู่แล้วแหละ
ปลวกเจาะเต็นท์ ก่อนกางเต็นท์อย่าลืมดูด้วยนะคะว่ามีรังปลวกหรือเปล่าไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ขณะนี้เวลา 9:40 น.นะคะเดี๋ยวแล้วถ้าเราเดินลงจากตรงนี้นะคะเราจะไปดูหัวน้ำตกนะคะของน้ำตกขุนห้วยขี้เทอนะคะแล้วก็ หลังจากดูหัวน้ำตกเสร็จแล้วเดินลงไปข้างล่างนั่งรถไปดูตรงตีนน้ำตกนะคะ ที่นี่น้ำตกสวยมาก แล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันค่ะ ไม่รู้เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่านะคะถ้าหากว่าเราไม่มีทะเลหมอกปกคลุมเนี่ยเราจะมองเห็นทิวเขาเต็มไปหมดเลยนะคะตรงนี้ จริงๆเราอะเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะดูแบบบรรยากาศที่มองเห็นทิวเขานะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้ที่คลิปขับรถเที่ยวกทมแม่สอดแม่ละมาดนะคะ ใครที่อยากมาแล้วเจอทะเลหมอกสวยๆนะคะแนะนำให้มาช่วงปลายฝนต้นหนาวนะหรือ ตอนนี้กำลังจะเดินไปตรงหัวน้ำตกนะคะ เนื่องจากเส้นทางนี้ไม่ค่อยจะมีใครมาเท่าไหร่เราก็ต้องทางหญ้าไปกันก่อนนะ และนี่ก็คือหัวน้ำตกที่เราพูดถึงนะคะ เป็นจุดที่น้ำตกตกลงไปนะ บรรยากาศตอนกลับนะคะก็ จะ เปียกปอนหน่อยนะคะเพราะว่าฝนตกลงมาอีกแล้ว และตอนนี้เราก็เดินลงมาถึงจุดข้างล่างนะคะจุดรถแล้วแล้วกำลังจะขับรถไปดูปลายน้ำตกที่พูดถึงนะคะวันนี้ฟ้าเปิดสวยมาก นุชชี่ กำลังเดินไปดูน้ำตกนะคะ ปลายน้ำตก
เขาบอกว่าเดินลาบ
เดินลาบๆ
ลาบเท่ากับ ถ่ายต้นน้ำอยู่
ดักไหม
สวยมากเลย